จะมีเป็นเซตม่วงแล้วก็เซตชมพู พี่สาวคนสวย ม่วงไม่ดูดเอาชมพู ชมพูไม่ดูดเอาม่วง สวัสดีค่ะก็ฟ้าจากเพจ MakeeShop นะคะ วันนี้ก็มีหลาย ๆ คนสงสัยนะคะว่ากาฟารับออเดอร์นะคะ กับลูกค้ายังไงนะคะ ในการบริการหลังการขายนะคะ วันนี้นะคะกาฟาจะมาแนะนำนะคะ เครื่องปริ้น Easy Print นะคะ เพราะว่ากาฟามีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะทำให้กาฟาสะดวกสบายนะคะ กับการรับออเดอร์ลูกค้าค่ะ ออเดอร์จะมากเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับระบบหลังการขายนะคะ